ก่อนจะไปชมคลิปผมมีร้านเติมเกมจะมาแนะนำนะครับกับร้าน Goldentermgame บริการเติมราคาถูกรวดเร็วปลอดภัยแถมมีเกมให้เลือกเติมอีกตั้งมากมายสามารถเติม UC เกม PUBG Mobile ราคาถูกไวปลอดภัยสามารถเติมได้ที่เว็บและ Line Goldentermgame มีแอดมินดูแลตลอด 24 ชั่วโมงอยากเติมเกมถูกไวปลอดภัยเติมได้ไม่อั้นต้องที่ Goldentermgame เท่านั้นลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับอย่าลืมเข้าไปเติมกันเยอะๆนะ อันโยขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราลงซิลนี่นะครับกดมากับเพื่อนๆร่วมทีมนะครับคนไทย นานทีเราจะเจอคนไทยนะครับเพราะว่าสุ่มไปเหลือคนเดียวตลอด ผมแนะนำนะเวลาเล่น UR เนี่ยแนะนำไม่ใช้ปืนกลปืนหนึ่งนะครับแล้วก็ปืนลูกซองดีกว่า ปืนลูกซองไหนดีสุดแน่นอนนะครับไซก้าครับ ลองมาผมก็คิดว่า DBS นะ ตอนนี้มีลูกซองปลอมก็ใช้ลูกซองปลอมไปก่อนนะครับ เมื่อกี้มันมีตรงนี้2คนนะแต่ว่าเพื่อนเดินเช็คขนาดนี้แสดงว่า น่าจะไปแล้วครับไม่น่าอยู่แล้ว เมื่อกี้เพื่อนคิวไปตัวหนึ่ง อีก2ตัวไม่น่าอยู่แล้วครับ ถ้าอยู่มันคงโผล่มาแล้วผมว่า เดี๋ยวเราไปเอารถกันนะครับเอ้ยแต่ตรงนี้มีคนฟาร์มอันนี้ มีคนฟาร์มไหมครับ มีกลิ่นหรือเปล่า
เจอจะเก็บไปละ
เฮ้ย
เฮ้ยเสียงรถ
มีคนขับรถออก
ยิงตั้งนานเพื่อนเอาไปกินซะแล้ว
เนี่ยรถแตกเลยอ่ะ
อย่างน้อยเราก็ได้รถนะครับ คิดในแง่ดีกับเพื่อนเราได้รถมันนะ โอเคใช้ปืนนี้เหรอครับปืนใหม่นะครับ ปืนนี้ก็ดีอยู่นะครับทุกคนจัดว่าดีอยู่มันรัวอยู่นะครับแต่ damage ผมไม่รู้เท่าไหร่ ขึ้นรถกันครับทุกท่าน
เฮ้ย
ผมขอ buggy ได้ไหมครับ โอ้พี่เบอร์3ลงพร้อมกันอีกอ้าวตายแล้ว เอ้า
เฮ้ยเพื่อนมันจอดอยู่นู่น
ไม่รับกันเฉยเอ้ามีคนครับตรงนั้น จังหวะมีคนว่ะ แล้วเพื่อนไม่รับแล้วผมจะช่วยอย่างไรถ้าเพื่อนตายนะ เออเอาดิการครบระยะไกลว่ะ ปืนโคตรกากครบได้อยู่
เนี่ยรถก็จะพังก็ชน เฮ้ยรถมาข้างหลังสะพาน
ขอเก็บของนะครับเพื่อนเดี๋ยวเราทิ้งของนะครับทิ้งของเฮ้ยข้างหลังมีคนเหรอใจเย็นๆนะอย่าเพิ่งนะเฮ้ย
จอดต้นไม้
ทำอะไรเขาไม่ได้จริงๆสุสามโก้นะโม
จึ๊บนับจึ๊บนับ จึ๊บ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  เพื่อนเราขอปืนได้ปะ M4 ก็ได้ ขอปืนเดียวอ่ะ M4 สโมกนะครับนี่ไง มี M4 พอดีว่ะมีปืนลูกซองอะไรปะ ไม่มีครับ
เอ้ยแต่เราเมื่อกี้ข้างหลังเลยนะ
ไป let's go อ๋อมันอยู่ฝั่งนอกวงนี่เพื่อนไปหา
มันมี buggy ในไอ้นี่เลย
คนเขาอยู่นอกวงกันนะครับตัวขวาสวย เพื่อนยิงได้ว่ะ ตรงนั้นครับสโมกเต็มเลยครับฝั่งอีกฝั่งหนึ่ง เบอร์4ครบอยู่ครับ เลยเห็นแล้วตัวนึงครับฝั่งตรงข้ามแต่ผมพันไม่ได้ก่อน ยืน เอาเรียบร้อยน็อกหนึ่ง ชาร์จเลยเพื่อน go go เพื่อน เพื่อนไม่ขับผมขับเองไปเปล่า โอเค
นี่ก่อน
มันเหลือตัวไหมสวย
น่าจะมีอีกนะ
นี่ตัวซ้ำนี่ ยังเหลือตัวอยู่นะครับตัวนึงไปยังไงรอยตีนขึ้น
ผมไม่รู้อ่ะ
อยู่ไหน
อยู่เบอร์2เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยไหนวะ
ไม่โดนเลยอ่ะ
ไอ้สัตว์เอ้ย
อ้าวเรียบร้อยโอ้โห
ไอ้เหี้ยกูโดนลากอีก
มันเอ้า
เฮ้ย
แล้ว
พี่เบอร์4ฆาตกรรมผม
ตายยัง
มันเอาเบอร์2ไปได้ว่ะทุกคน
ตายแล้วไอ้
รีบเข้าวงกันนะครับ
แม่งนั่งอยู่ในรถไอ้แม่งลาก
คือสิ่งเดียวที่ผมต้องการตอนนี้คือไซก้าไปมีไหมพวกนี้
กินข้าวรอ
มีไหมครับไซก้าไซก้าล่า โอ้ลูกพ่อมาแล้ว คือตาเนี้ยแชมป์แน่นอนทุกคน วงบีบเข้าไปข้างบนนะครับ เนี่ยคืออย่าอยู่เนินแบบนี้นะไม่งั้นแบบ เสี่ยงนะครับเสี่ยงโดนผมยิงนะฮะ เฮ้ยแล้วใครเนี่ยเอ้า โอ้ยจะบ้าตายใครครับเนี่ยไปดีกว่า
เฮ้ยโห
ตรงนี้มันไม่เหมาะจริงๆนะครับ เฮ้ยมีคนวะ โอ้ยคูณ4ชั้นจะบ้าตายต้องปรับใหม่นะครับ มีคนนะเดี๋ยวเราขับรถไถนะครับให้เพื่อนยิง ไถเลย เรียบร้อยดีน้อง หมด หมดครับตรงนี้หมด
เพื่อนเอารถไปไหนวะนะ มันได้ดิ
ไอ้ตรงสโมกนั้นไม่รู้มีคนหรือเปล่านะในบ้านนั้นนะ
เร็ว
อ้าว ไม่น่ามีนะเพื่อนอ้าว
เพื่อนเคลียร์บ้านเลยยัง
ทิ้งกันเฉย
เพื่อนวิ่งจะ
ยังไหนนะ ทิ้งกันเฉย มันไม่มีเพื่อนแต่เรามองให้ดีกว่าอาจจะมีก็ได้นะ เพื่อนเขายิงอะไรของเขาอะ
เราขึ้นขวาได้ไหม
เราเข้าวงกันดีกว่าครับ อันนี้รถของศัตรู
น้ำมันผมจะหมด เติม
โอเค เพื่อนเหมือนจะ ไม่มีน้ำมันหรือเปล่า เดี๋ยวเราหาที่เล่นนะครับแต่ว่าเราต้องขับไปกลางๆวงหน่อย คือ แบบเนี้ย คือแบบใครอยู่บ้านก็ผมถือว่าโอเคนะ
บ้าน
ดีกว่าต้องมาบวกกันตรงเนินนะครับ เล่นไปก็ เอ้าเพื่อนเลี้ยวเข้าบ้านเฉย
สวย
เฮ้ยน็อกหนึ่งนะเอาวะ
ทิมเลย
โอ้โหการขับรถ ไง โอ้โหเลี้ยวเลี้ยวอุ้ยมีตัว เรียบร้อยเพื่อนน็อก
เฮ้ยก่อนได้
เดี๋ยวเรา set smoke ให้เพื่อนก่อนนะครับ
ก่อน
จะได้เล่นง่ายๆนะถ้าไม่ set smoke ให้เพื่อนนี่เล่นยากหน่อย set smoke ให้เพื่อนเข้ามาครับ
เพื่อนอยู่ไหนเข้ามาได้ปะ
เซตอีก เดี๋ยวเราให้พี่เบอร์สี่ชุบนะครับ
ข้างบนเนาะ
โอเคสวยพี่เบอร์สี่เขา
ไม่ใช่ว่าห้องน้ำน็อกละ
ระเบิดตัวหนึ่ง บนบ้านเรามีตัวหนึ่งนะครับแอบอยู่
มาข้างบน
กระโดดไปตัวหนึ่งวะ
มีข้างบนนะข้างบนมาตัวนะ
มีสองตัวนะครับบนบ้านเรา
เห็นปะ
โดดอยู่ข้างนอกหนึ่ง
กลับมา
ไม่มานะยังไม่มา อยู่ข้างบนหรือว่าอยู่ตรงนี้
โดดลงมา
ปังอุ้ยเกือบนะพี่เบอร์สี่ อ๋อ ปาไฟตรงนี้นี่คือข้างบนหรือเปล่า ข้างนอกก็มีสวย สวยครับ เฮ้ยบนบ้านเราเนี่ยเอาเรียบร้อยแล้วเพื่อน อุ้ยโอ้โหโดนไฟเพื่อนกันเองจะบ้าตาย ดีว่าผมไม่ตายพี่ เข่าข้างบนมีนะครับยิงกันอยู่
มึง
มันยิงกันอยู่ตรงลานโล่งอ่ะคือเรายิงไม่ได้นะ ผมว่าระเบียงตรงนี้ไม่ค่อยปลอดภัยว่ะเจอเข่าขวาเอ้ยโอ้โหกำลังจะพูดเลย อ้าวอ้าวเจ็บอ่ะนะมีสองตรงนี้อยู่ไม่ได้ครับต้องเข้า พี่เขาก็บังเอง ผมรู้สึกว่าเราต้องไปว่ะ คือผมไม่ชอบนะครับมานั่งติ่มๆแอบอยู่ในบ้านเนี่ยไม่ไหวแล้ว โอ้ยเขาบวกกันพอดีนะเนี่ยถ้าเกิดว่าเขาบวกกันเราสามารถเป็นมือที่3ได้นะครับ แต่การจะขับรถไปแหลมเนี่ยต้องดูนิดนึงนะ ต่อตรงนี้ดีไหมตรงนี้อีกนิดแล้วกันหลังไม่มีนะครับเคลียร์ จอดชะลอดูแป๊บ หลังไม่มีละไอ้ตัวตรงที่มันยิงตอนแรก เหลือแต่ข้างหน้าเราหรือเปล่าเฮ้ยนี่ไง โอเคแตก ไอ้ตัวนี้มันยิงกับตี้อื่นอยู่นะครับเมื่อกี้ผมเห็น kill feed มันขึ้นนะมันยิงนอกสโมกขวา ต่อปิดเนินขวานี่ได้ปะ
เฮ้ย
คือเราเข้าขวาคือแบบได้เปรียบเสมอนะครับ โอเค เพื่อนไดให้แล้วเมื่อกี้ เฮ้ยหลังต้นไม้ โอเค ยังมี ตรงไหนขวาตัวหนึ่ง โอ้ยขาดเม็ดเดียว ไม่ตายเฉยเมื่อกี้
นี่ในซ้าย
เราใช้ลูกซองนะครับชาร์จเลย เดินดูดีๆนะครับ ไหนวะ โอเคสวยตาย เอารถมาใช้ดีกว่า เหลืออีก3ตัวนะครับ ค่อยๆขับ โอ้ยเจอแล้วเพื่อนทางนู้นดิ อยู่ตรงนู้นครับอยู่ตรงนู้น
ฝั่งนี้เหรอวะเนี่ย
ขับบักกี้อยู่ ขวานะเพื่อนฝั่งขวา เมื่อกี้มันมาแถวนี้นะเมื่อกี้โอ้ยยังไงบักกี้ครับเจอแล้วเจอแล้วพี่
รอก่อนนะเพื่อน
อ๋อตายเลย ตัวนี้เหมือนไม่มีเกราะหรือเปล่าครับยิงนิดเดียวตายนะ โอเคครับโอเค
ฝั่งมีคน ฝั่งนี้ฝั่งนี้
เพื่อนบอกฝั่งนู้นมีคนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นกัน
นู่นนู่นนู่นสายรถเนี่ย อืม
โอเค
ดาเซีย
2ตัวท้ายนะครับน่าจะกินไก่ไม่ยาก คิดว่า ไหนวะ
กูทันปะ
อุ้ยนี่ไง อุ้ยเอ้า โอ้โห มัวแต่มองตัวหน้าผมไม่ได้มองตัวซ้ายตายแล้ว จบเลยอย่างเงี้ย เดี๋ยวเรามาดูนะครับการสู้นะครับไฟ ของพี่ BR BBA RS BBS R จังหวะนี้มีการปาระเบิดนิดนึงครับ
มันอยู่ไหน
เรามาเชียร์เพื่อนนะครับให้กำลังใจเพื่อนปาไฟ นี่ยิงขู่ยิงขู่ เพื่อนบอกไม่ไหวแล้วครับพี่เบอร์3บอกไม่ไหวแล้วชาร์จเลย
นี่แหละ
ยิงทะลุสโมกเป็นไง การขับทิ่มดู เอ้ยเอ้ยมีการยิง DBS นึกว่าช่ำชอง เอ้ยกระโดดยิง เอ้ยยิงเอ้ยชนต้นไม้เอาอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยแม่งมีสเต็ปนะครับ เฮ้ยเอา มีสเก็ตมีสเก็ตมาแล้วจังหวะนี้1-1โอ้ยขับรถยังไงเรียบร้อยครับ